สวัสดีค่ะ วันนี้สมศรีจะมาทำคลิป น้ำขึ้น น้ำขึ้นเยอะมากค่ะ แต่ไม่รู้จะท่วมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ขึ้นเยอะ ที่มองเห็นตึกสูงๆแล้วก็คือฝั่งเขมรนะคะ ห่างจากไทยแค่ไม่ถึงสามร้อยเมตรค่ะ แต่ที่มีน้ำเยอะเนี่ยก็คือฝั่งไทย ที่ตำบลท่าข้ามค่ะ ดูค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้อีกสัก ถ้ามันขึ้นเรื่อยๆสักสองวันก็คงจะท่วมแน่ ดูค่ะ ฝั่งเขมร นะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดู ค่ะ เขาเรียกว่าปอยเปต ค่ะ เขาเรียกปอยเปตค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งโน้นไกลๆนู้นก็ สมศรีก็จะมาทำคลิปสั้นๆค่ะสักห้านาทีพอ เยอะ เดี๋ยวจะพาค่ะ ข้ามไปดู ข้ามถนนไปดูฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางนี้ก็เป็น บ้านสโหนน้อยค่ะ ตำบลท่าข้าม แต่รู้สึกว่าในหมู่บ้านน้ำก็จะท่วมแล้วนะ เมื่อคืนนี้ได้ยินลูกชายพูด บอกว่าแม่น้ำท่วม ในหมู่บ้านสโหนน้อยแล้ว ไปดูค่ะ นะคะ ในหมู่บ้าน นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นอกหมู่บ้านนะคะ ท้ายๆหมู่บ้าน สมศรีก็จะไม่มาทำคลิปยาวหรอกค่ะ คลิปนี้ก็จะทำแค่สั้นๆ แค่ประมาณสักห้านาที หมู่บ้านสโหนน้อยก็เป็นหมู่บ้านที่ติดชายแดนเขมร ห่างจากเขมรก็ไม่ถึง ประมาณสามร้อยเมตรค่ะ ข้ามฟากได้ แต่ เขาก็ไม่ให้ข้ามนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางข้าม เหมือนว่าชายแดน ทางธรรมชาติ แต่ก่อนเขาก็ลัก ลักลอบข้ามได้ แต่เดี๋ยวนี้ ไม่ละค่ะ ไม่ให้ข้ามแล้ว มีข้ามทางเดียว คือ ที่ที่โรงเกลือค่ะ ข้ามทางเดียวคือ ข้ามถูก วิถี ที่โรงเกลือ ข้ามได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ฝั่งไทยค่ะ ฝั่งทางนี้ก็ฝั่งเขมร ดูวัดเขานะคะ ไม่ไม่ได้ไกลเลยค่ะ ไม่ได้ไกลเลย ห่างจากฝั่งไทยไม่ถึงสามร้อยเมตรจริงๆ แต่ก่อนที่แต่ก่อนยังไม่ทันติดโควิดนะ เขมรเขาจะข้ามมาซื้อของที่ฝั่งไทย มากินก๋วยเตี๋ยวมากิน ข้าวอะไรที่ฝั่งไทย แล้วก็จะอุ้มลูก อุ้มลูกผูกหลานเข้ามา ข้ามมา มีคลองพรหมโหดกั้นค่ะ ช่วงหน้าแล้งก็จะมีคลองห้วยมโหด หรือเขาเรียกกันว่าห้วยพรหมโหด ก็จะเป็นห้วยลึกพอสมควรนะ แต่ถ้าถึงหน้าแล้งแล้วน้ำมันก็จะแห้ง เขาก็ข้ามมาได้ค่ะ เนี่ย ดู นี่ฝั่งเขมร ที่เห็นแหลมๆนั่นคือวัดวัดเขมรนะ ถ้าเป็นแบบนี้สักสามวันคงใส่ท่วม แน่ๆเลยน้ำเยอะมากปีนี้ ทุกปีเขาไม่เยอะขนาดนี้นะน้ำปีนี้เขาเยอะมากเลยค่ะ สมศรีก็จะมาทำคลิปสักหกนาทีนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้มองเห็น สมศรีก็จะลงไลฟ์ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ